พร้อมแล้วลุกขึ้นมาแล้วเดินหน้าไปด้วยกันเลย ขบวนที่อยู่หน้ารถโมบายเดินหน้าได้เลย เดินไปอย่าไปกลัวมันพี่น้อง บุกมันเข้าไป เพราะเมื่อวานมันพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า มันไม่ใช่มิตรกับเราอีกต่อไป สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ หมดเวลาที่พวกเราจะถอยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะเราถอยมาเยอะแล้ว วันนี้เป็นวันที่ประยุทธ์ต้องถอยบ้าง เดินไปพ่อแม่พี่น้อง เดินไปครับ เดินไปให้มันเห็นอำนาจของประชาชน ให้มันรู้ว่าประเทศนี้เป็นของประชาชน อย่ามีใครมาหลอกลวงเราอีก เพราะพวกเราตาสว่างแล้ว เมื่อวานหน้ารถเกียร์กาย เราได้ทำการซ่อมบำรุงรถฉีดน้ำให้พวกท่านเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้มาอีก เดี๋ยวกูซ่อมให้อีก รู้สึกว่ารถฉีดน้ำวันนี้ล้อไม่ค่อยดี สงสัยต้องถอดล้อมาดู เราจะเดินไปหาคำตอบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าเมื่อวานทำไม